สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเจนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากห่างหายกันมาสักพักเลยนะคะ วันนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำรถเหมือนเดิม แต่วันนี้เจนจะมาแนะนำรถคันนี้เลย หกล้อเครน Hino FG นะคะ สองร้อยสิบสอง แรงม้าปี ห้าสิบ จะบอกว่าคันนี้ราคาเบาๆ เบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนไปดูกระบะไปดูเครนแล้วก็ไปดูหัวเก๋งไปดูรอบๆรถนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเครนเป็นเครน ยู อาร์ ห้าศูนย์สี่ เป็นเครนห้าตันสี่ปอกนะคะเออคันนี้จะเป็น test load นะคะสี่ตัน พี่เอกคะคันนี้หมายความว่าไงคะแบบ test load สี่ตันอะ
อันนี้นะครับเครนถึงจะบอกว่าเป็นเครนห้าตันสี่ปอกใช่ไหมครับแต่น้ำหนักที่สามารถยกได้แบบ ได้ได้ดีอ่ะ มาตรฐานนะคือสี่ตัน
อ๋อโอเค ขนาดของกระบะคันนี้นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบสอง ความยาวจะอยู่ที่หกเมตรยี่สิบ และความสูงจะอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ อืม คันคันนี้นะคะเราต่อกระบะมาให้ใหม่นะคะ กริบกริบสวยๆเลยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาสเปคนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมที่เต็นท์เราก่อนได้เลยนะคะ ส่วนยางนะคะ ยางก็ยางหลังเนี่ยพอใช้ได้เลยค่ะ ส่วนยางข้างหน้านะคะเออจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมภายในรถกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เจนจะมาพามาดูนะคะ ในส่วนของหัวเก๋งนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นปี ห้าสิบ ผ่านมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว แต่ว่าคันนี้นะคะยังกริบกริบอยู่เลยเอ่อภายในผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยยังถือว่า สวยอะค่ะ คอนโซลเนี้ยบอยู่เลย แอร์เย็นนะคะ ส่วนไมล์ของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน เท่านั้นเองนะคะ อืมถือว่าโอเคเลยแหละสำหรับปี ห้าสิบ นะคะ อ่า ต่อไป อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหม ถ้าอยากรู้แล้วไปกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรอบๆที่เจนพาไปดูรอบๆรถภายในหัวเก๋งและเครนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเบาๆค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และโปรโมชั่นสำหรับตอนนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้นค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถที่เต็นท์เราก่อนได้เลยค่ะ อยู่ทางเลี่ยงเมืองชลบุรีนะคะ ทางไปบางแสนค่ะ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ และก่อนจบคลิป เจนฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจนด้วยนะ เพื่อที่ทุกคนอ่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเจนค่ะ และคลิปหน้าเจนจะพามารีวิวรถคันไหนนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
Well, I don't know it's your boy I Y A T alongside the man J R. Yeah. I said I don't want to walk this earth if I gotta do it solo. See, yeah, we used to be a team, running the streets, yeah, we was living out our dreams.